คุณพลอยไม่ได้มองว่าอีโก้เป็นเรื่องดีหรือไม่ดี แล้วคุณมองคุณพลอยมองยังไง
อืม อืม เดี๋ยวนะ ขอนึกก่อน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาเจอกันอีกครั้งกับชี้ดาบพอดแคสต์พอดแคสต์ว่าด้วยความล้มเหลวและการก้าวไปต่อ เรายังอยู่กับคุณพลอย Read in the moment นะครับ ก็การ์ดเทลใบเดิม เจ็บปวดได้แหลกสลายเป็น เราคุยกันเรื่องคำว่าเจ็บปวดได้ไปแล้ว รอบนี้เราจะมาต่อ แล้วจริงๆจริงๆมีเนื้อหามีมีคำถามอีกหลายอันที่ผมอยากถาม แต่ว่าประเด็นเนี้ยก็คือคำว่าแหลกสลายเป็น แหลกสลายเป็นก่อนก่อนอื่นเลย
อืม
ผมอยากถามว่าแล้วแตกแล้วมันแตกต่างกับคำว่าเจ็บปวดได้ยังไง
โอเค
ครับ
เจ็บปวดได้มันคือเหมือนกับเรายอมรับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ อ่ะ มันแค่คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิด แต่ว่าไอ้การเจ็บปวดหรือว่าการ หรือเหตุผลที่ทำให้เราเจ็บปวดอ่ะ มันไม่ได้ตัดสินคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเรา
อ่า
แต่การแหลกสลายเป็นน่ะ
อ่า
คือแปลว่าเราต้องยอมให้อะไรบางอย่างที่เป็นตัวตนของเราสามารถแหลกสลายไปได้
ซึ่งคุณพลอยบอกไว้พอดแคสต์ก่อนหน้านี้ สิ่งนั้นใหญ่ๆก็คืออีโก้
อืม
ถูกต้องไหม
ใช่ ใช่
อ่ะอีโก้เป็นคำที่เด็กหลายคนเนี่ยโตขึ้นมาแล้วก็เรียนรู้กันเมื่อเขาเติบโตขึ้น แต่ว่ามันพร้อมมันมาพร้อมกับความชื่นชื่นชมความเก่งทุกสิ่งทุกอย่าง คุณพลอยไม่ได้มองว่าอีโก้เป็นเรื่องดีหรือไม่ดี แล้วคุณมองคุณพลอยมองยังไง
อืม อืม เดี๋ยวนะ ขอนึกก่อน อ่ะ โอเค อันนี้อัดยัง
ครับ อัดแล้ว
อ๋อ โอเค คือ เอ่อ อีโก้เนี่ย จริงๆ ถ้าเรารู้จักมัน และเราใช้มัน
อืม อืม
อืม โดยที่เรารู้จักตัวเองอะเออ
อืม
มันจะช่วยทำให้เราสามารถเติบโตได้ แต่เมื่อไหร่
อีก อ่าอ่าอ่า
อืม
ครับ แต่เมื่อไหร่
ใช่แต่เมื่อไหร่ที่เราอ่ะ ให้มันแบบทำงาน เออ อยู่เหนือกับ อยู่เหนือเราอ่ะ มันจะค่อนข้างเริ่มมาบล็อก มันเหมือน monster อะคุณเจมส์
อ่า
อืม คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำให้มันเชื่องอะไรเงี้ย แทนที่มันจะช่วยทำให้เราเติบโตได้ ไปถึงแบบสิ่งที่เราต้องการอ่ะ มันกลับทำให้เราอ่ะ
อ่า
ไม่สามารถที่จะเติบโตได้
คุณพลอยกำลังพูดอีโก้เหมือนเป็นเป็น monster อีกตัวหนึ่งจริงๆ ที่
อืม
มีทั้งดีและร้าย แล้วก็ถ้าไม่เชื่องเนี่ย
อืม
มันก็จะมาควบคุมเรามากกว่าที่เราจะควบคุมอีโก้
อืม อืม ใช่ ใช่ เพราะจริงๆอ่ะคนเราอ่ะการมีอีโก้มันช่วย drive ชีวิตถูกไหมคะว่าเออว่าเราต้องแบบ
อ่ะถูกต้องถูกต้องใช่เพราะว่า น้องๆหลายคนต้องรู้สึกแบบนั้นอยู่ว่า เฮ้ยเนี่ยมันเป็นความ proud ของหนูนะ หนูทำได้เนี่ยแล้วแล้วมันจะไม่ดียังไงอ่ะมันมันต้องดีดิใช่ป่ะ
เออ เออ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเริ่มมาแบบมันแบบมีพลังอำนาจมากเกินกว่าที่แบบเฮ้ยตัวตนของเราจริงๆต้องการอะไรเงี้ยมันจะเริ่มบล็อกเราละ
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตอนไหนอะ
อย่างเช่น อืม
มันพอดีอ่ะ
เอาจริงๆนะ ตัวพลอยนะณตอนนั้นน่ะไม่รู้
ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้จริงๆไม่งั้นน่ะไม่งั้นพลอยจะแบบไม่มีสภาพนั้นหรอก ไม่งั้นเราจะไม่เศร้า ไม่แบบโอ้โหเครียดมากจนแบบผมร่วงเยอะมากน้ำหนักลดอะไรอย่างเงี้ย
จริงไหมคุณพลอยผมร่วงเหรอ
จริง ร่วงแบบคุณเจมส์คือตรงเนี้ยที่มันเพิ่งขึ้นมาอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นแบบ ผลมาจากตอนนั้นแหละร่วงแบบเยอะมากแล้วน้ำหนักลดประมาณแบบสี่ห้าโลอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
เออคุณพลอยเป็นเหมือนภรรยาผมเลย
อืม
แต่ไว้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมค่อยๆเล่าให้ฟังแต่ว่าใช่เป็นเป็นเหตุการณ์ใกล้กัน
เหรอคะ อ๋อ <laughs> เออ อ่า
ใช่คือ อ้าวแล้วแล้วแล้วตอนที่ คือ ตอนนั้นเนี่ยตอนที่คุณพลอยใช้อีโก้เนี่ย รู้ไหมว่ามันมีสิ่งนี้อยู่
อืม ไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับว่านี่เป็นสิ่งที่
ไม่ยอมรับ
ไม่ไม่ work หรอหรือว่ายังไงไม่ยอมรับคืออะไร
คือเหมือนกับตอนที่เราอะตัดสินใจที่จะเริ่มทำสิ่งนั้นใช่ปะ
อ่า
สิ่งอ่างานที่แบบต้องมีการล้มเหลวบ่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
เราอะมี intention ที่ดีมี passion มากๆในการที่จะทำให้แบบโลกใบนี้ดีขึ้นด้วยโมเดลที่เราทำ
อ่า
เออแต่พอแบบด้วยความที่เรามีอีโก้นั้นอยู่ในตัวกลายเป็นว่าเมื่อทำไปเรื่อยๆอะแทนที่เราจะอยากให้แบบสิ่งนั้นน่ะมันเกิดขึ้นโดยบริสุทธิ์ใจอะ
อืม
แต่เราต้องการให้สิ่งนั้นน่ะเป็นเหมือนความสำเร็จของเราด้วยอะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นคือมันก็เลยอีโก้มันก็เลยทำงานแบบเยอะมากๆ
ซึ่ง อ่ะพูดอย่างนี้ยากมากนะสำหรับใครก็ตามที่ฟังอยู่แล้วแล้วเขาจะทำสิ่งหนึ่งโดยที่ไม่มีอีโก้ของเขาและมันยังมีประสิทธิภาพได้
อืม อืม
มันยากมากๆเลยคุณพลอย
อืม
ใช่ไหม อ่ะที่ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าแน่นอนเรามาถึงจุดนี้ได้เราผ่านเรื่องราวแบบนี้กันมากันหมด
ใช่ อืม ค่ะ
แล้ว ผมเองก็ แหลกสลายไปอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
แล้วแล้วแล้วหลายคนก็จะรู้จริงๆ thirteen years after ที่ผมอยากให้คุณพลอยอ่าน อะไรแบบนั้นแหละมันคืออะไรแบบนั้น
อื
ใช่มันคืออะไรแบบนั้นแล้วก็
ม
เราเริ่มเริ่มยอมรับการแหลกสลายแล้วทีเนี้ยอยากให้คุณพลอยมาเล่าต่อว่าอ่ะ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะให้เราแหลกสลายเป็นอ่ะมันคืออะไรอ่ะเออมันยากจังเลย
อืม อืม เออคือตอนนั้นก็ยากพลอยเองอ่ะก็ไม่รู้ตัวไม่แบบไม่มี awareness ไม่มีความรู้อะไรใดๆเกี่ยวกับตัวเองเลย
อืม
จนแบบอาจจะเป็นจักรวาลละมั้งที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยต้องออกมาจากตรงนั้นได้แล้วแหละ
เดี๋ยวก่อน
เออ
จักรวาลคืออะไรฮะ
มัน
จักรวาล
เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ control มาก่อน
อืม
คืออยู่ๆวันหนึ่งอ่ะ เอ่อ มันก็จะมีการตรวจสุขภาพประจำปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณเจมส์
อ่า
แล้วผลตรวจสุขภาพมันก็บ่งชี้อะไรบางอย่างในค่าเลือดว่าแบบเฮ้ยเราอาจจะมีผลเลือดที่บ่งชี้ว่าเราอาจจะเป็นมะเร็ง
อ่า
อ่า ก็เลย ก็เลยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า
อืม อืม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 
เฮ้ยแบบเราใช้ชีวิตบนความเครียดขนาดเนี้ยไม่น่าได้ละ อันนั้นตอนนั้นก็ยังไม่เรียนรู้เรื่องอีโก้นะ
อืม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 
เออตอนนั้นก็ยังแค่รู้ว่าโอเคงั้นแบบใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย อาจจะต้องแบบไปรักษาไปฮีลอย่างน้อยร่างกายของเราก่อน ให้กลับมาได้เป็นปกติ
อ่า คุณพลอยกำลังพูดเหมือนหนังสือเรื่องหนึ่งที่ผมเพิ่งอ่านจบแล้วก็วันก่อนไม่รู้ได้ mention ให้คุณพลอยได้รู้หรือเปล่าผมอัดขายหนังสือเล่มนี้ไปด้วยนะชื่อว่า Dying to be Me
อ่า เหมือนเคยเห็นนะอืม
Dying to be Me เป็นหนังสือไม่ดังเลยแต่ว่าเป็นหนังสือดังของโลกนี้แต่ไม่ดังในไทย
เออ
พูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็ร่างกายเนื้อทุกอย่างไปหมดแล้วเขาตายไปแล้วเขาฟื้นกลับมาใหม่แล้วมะเร็งหายปิดทิ้งนี่คือเรื่องจริง
อืม อ
และเขาพูดทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณพลอยพูดทั้งหมดและเขารู้ว่าต้นเหตุของมะเร็งคืออะไร
ืม อืม
ผมอ่านเล่มนี้ปบจบผมเข้าใจเลยเพราะว่าภรรยาผมก็ก็มีก้อนเนื้อเหมือนกัน
อืม อืมอืม
อ่าแล้วเราก็เข้าไปตรวจเหมือนกันแต่ผมรู้เลยว่าวันภรรยาผมในเวอร์ชั่นเนี้ยไม่มีทางที่จะเป็นได้ไม่มีทางแบบเรารู้เลย
อืมอืม
อ่าแบบนั้นฉะนั้นเนี่ยกลับมาสู่เรื่องแหลกสลายเป็นผมคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับเราในทุกส่วนอ่ะตอนนั้นน่ะพอพบว่าเอ่อคุณพลอยเป็นแบบนั้นน่ะจักรวาลเหวี่ยงขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เราตั้งคำถามครั้งใหญ่ว่ามันใช่เหรอที่เราทำอยู่นี่
อืม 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 อืม
แล้วคุณพลอยก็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 คงจะตอบว่ามันไม่น่าใช่แล้ว
ใช่ เพราะเราก็ถามตัวเองว่าแบบ เฮ้ย ถ้าวันนี้เราตายเลยอะ เราโอเคเปล่า
อ่า
ก็คือไม่โอเคไง ตอนนั้นกลัว กลัวเลย กลัวมาก กลัวตายมาก
อ่า
เพราะว่ารู้สึกว่า อ้าว จริงๆแล้วเหมือนมีอย่างอื่นที่อยากจะทำ
อืม
แล้วยังไม่ได้ทำ
อืม
แล้วสำคัญที่สุดก็คือคนรอบตัวเราอะไรเงี้ย เราไม่ได้ ไม่ได้แบบมี quality time อะไรกับเขาเลย ในช่วงที่แบบเราแบบ
อืม
put energy ทั้งหมดใส่ในนั้นอะไรเงี้ย
อืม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  อืมอืม
อืม ก็เลยคิดว่าโอเค ก็ ก็เอาเรื่องสุขภาพขึ้นมาเป็นเรื่องสำคัญในการตัดสินใจ
อืม
อ่า แล้วก็ออกมาจาก environment นั้น
ก็คือออกเลยเหรอแบบที่ทำมาแล้วก็บอกว่าไม่ทำแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ออกเลย อืม ใช่
อ่ะมันจะมีความ
เรื่องใหญ่เหมือนกันนะ อ่าสำหรับในเชิงธุรกิจ <laughs>
ใช่กำลังจะบอกว่ามันเป็นเรื่องยากของคนคนหนึ่งที่จะออกมาได้แต่ว่าอย่างที่บอกไว้ถ้าเกิดจักรวาลไม่หมุนมาถึงระดับที่คุณรู้สึกมากพอเนี่ย
อืม
คุณก็อาจจะเทคว่าสิ่งนั้นเนี่ยยังไม่คุ้มที่จะออกมาก็ได้
ใช่ใช่
ถูกต้องไหมอันนี้คือสิ่งคำว่าจักรวาลที่คุณพลอยหมายถึง
ใช่ ใช่ค่ะ
ผมผมว่าเข้าใจผมเข้าใจผมกลัวแค่คนฟังแต่ว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยคุณมาสายจิตวิญญาณเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือความหมายของคำว่าจักรวาลนะซึ่ง
เออ <laughs> โอเค อืม
ผมใช้ชีวิตแบบนั้นเลยก็คือเราเราใช้ชีวิตตามจังหวะนะแล้วก็ผมไม่เป็นคนไม่เชื่อความพยายามแล้วก็ไม่เชื่ออะไรเออแบบนั้นนะผมเชื่อว่าจักรวาลสร้างสรรค์หลายๆอย่างให้กับคุณแล้วพอจังหวะได้คุณจะรู้สึกมันเองว่าสิ่งนั้นน่ะมีความหมายใช่ไหม
อืม อืม อืม
ทีเนี้ยแล้วพอออกมามันก็ต้องยิ่งต้องยิ่งรู้สึกแหลกสลายดิเพราะว่าคุณเฟลคุณทุกอย่างคุณแบบทำอะไรไม่ได้เลยการที่คุณเป็น achiever มามาทั้งชีวิตตอนนี้คุณต้องมาออกมาเพียงเพราะว่าคุณป่วยแล้วคุณไม่ได้
อืม อืม
plan สิ่งนี้ไว้
อืม
มันเป็นความรู้สึกแบบไหน
เอ่อ ตอนที่ อ่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่องป่วยก่อน พอออกมาแล้วปุ๊บมันก็เป็น
อืม
first priority ที่เราต้องไปจัดการ อ่า แต่ว่าอันเนี้ยก็เหมือนกับโชคดีละมั้ง ที่มันไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรง
อืม
ที่เราสามารถ เออ ยังจัดการได้อะไรเงี้ย เออ แต่หลังจากนั้นแล้วอะ คิดว่า <coughs> ตอนแรกคิดว่ามันจะแย่ลง เออ คิดว่าเราคงจะต้องจมอยู่กับอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าพอออกมาแล้วเนี่ย มันเหมือนกับเราได้ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นอะ กลายเป็นว่าทุกอย่างมันค่อยๆได้รับการเรียนรู้
อืม
เออ แรกๆอะมันยังเจ็บปวดอยู่นะ มันยังรู้สึกแบบแหลกสลายอยู่อะ
อืม
แต่ว่าเป็นแหลกสลายในเชิงที่แบบเราเศร้า เรายังไม่รู้ว่า
อืม
เออ อะไรทำให้เราเป็นแบบนี้
อืม
อืม ก็ยังอยู่กับความรู้สึกนั้นน่ะ อีกเป็นแบบเป็นนานน่ะ เป็นปีๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม แต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันได้เรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือพอได้ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น ได้อ่านหนังสือเยอะขึ้น เราได้เริ่มทำความเข้าใจว่า อ๋อ โอเค การที่เราจะทำความเข้าใจตัวเองอ่ะ อันเนี้ยโคตรเป็นทักษะที่สำคัญ ที่ผ่านมาสิ่งที่ต้องการความสำเร็จอ่ะ มันเกิดขึ้นจากเราต้องการเพราะว่ารอยยิ้มของคนอื่น เราต้องการเพราะว่าเราต้องการได้รับการยอมรับ
อืม
จากสังคมที่เราอยู่
อืม
แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆแล้วอะเราจะเอาสิ่งนั้นไปทำไมวะ แบบเหมือนกับจิตวิญญาณข้างในเราจริงๆแล้วอะต้องการสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
อืม
เออ ก็เลยได้มานั่งคุยกับตัวเองเยอะ หลังจากที่แบบว่างแล้ว <laughs> ว่างจากงานแล้วก็เลยแบบ โอเค ได้เรียนรู้ว่า อ๋อ งั้น value ที่เราต้องการจะใช้ชีวิตจริงๆอะ มันมีอะไร
เรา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 พูดเหมือนกันเลยนะเราเราเหมือนเหมือน
อืม
เหมือนมี message เดียวกันในในในช่วงในช่วงนี้ ก็โอเคอันนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต wrap up ผมเชื่อว่ามีคนสองกลุ่มที่ฟังเราอยู่ตอนเนี้ยหนึ่งเขายังไม่เข้าใจหรอกว่ายังไง
ค่ะ
คือหลายคนเนี่ย คงจะอยู่ในช่วง ต้องใช้อีโก้ในการผลักดันเขาไปคุณพลอยเอ่อมีอะไรอยากบอกกับเขา อ่ะคนกลุ่มนี้บ้างเพราะถ้าเกิดว่าเขายังต้องใช้อีโก้อยู่ คุณพลอยจะบอกอะไรเขาอืม
อืม โอเค จริงๆ อีโก้เนี่ยใช้ได้เต็มที่เลย แต่ว่า ลองทำความเข้าใจตัวเอง step หนึ่ง
อืม
ว่าการที่เราจะใช้อีโก้เราไปเพื่อได้สิ่งที่เราต้องการ เราต้องการอะไรจริงๆ
อืม
อืม จริงๆแล้วเราต้องการอะไร value ที่มันได้จากสิ่งนั้นน่ะ จากความสำเร็จนั้น
อืมอืม
เออคืออะไร
อ่าอ่า แล้วมันมีกลุ่มคนแบบที่ตอนนี้มีอีโก้มากเลยนะแล้วพยายามจะมองตัวเองแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่มีอีโก้แล้วเนี่ย
อืม
แล้วเขาพยายามจะแบบ protect ตัวเองจากอีโก้เหล่านั้นเนี่ย
อืม
อ่ะพี่พลอยมีมีอะไรไหมมีมีความคิดอะไรเกี่ยวกับ อ่าปรากฏการณ์แบบนี้ไหม
อ๋อ
คือมันมีมันมีมันมีประเภทแบบเฮ้ยเข้าเข้าใจคำว่าอีโก้แต่แต่ยังไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแต่รู้ว่าตัวเองมีแต่ก็ยังรักอีโก้ของตัวเองอยู่อะไรเงี้ย
อ่า อ่า คือถ้า ถ้ารู้ว่าตัวเองมี
อ่าอ่า
พลอยว่า อ่า อย่างน้อยอ่ะ ก็ ก็รู้ตัวว่าตัวเองมี
อ่า
เออ
อ่าอ่า
ก็พยายามสำรวจตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้า มีแต่ไม่ได้รู้ตัวเองว่ามี
อ่า
อันเนี้ย ก็คือยากสุด
อืม
ซึ่งพลอยอยากเป็นแบบนั้น ณ
ครับ
ตอนนั้นน่ะ
อืม
อ่า
โอเค ก็ วันนี้ เราครบสิบสามนาทีแล้วจริงๆเลยมาประมาณหนึ่งนาทีเพราะเราเราเราแวะไป วันนี้ขอบคุณคุณพลอยมากเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในในในการ์ดรอบหน้า แล้วเดี๋ยวเราคุยกันประมาณเนี้ยสิบสามนาทีเนี้ยไปเรื่อยๆ ก็ วันนี้ ให้คุณพลอย พูดปิดรายการได้ไหมครับ
<laughs>
<laughs> แล้วเจอกันใหม่ในชี้ดาบพอดแคสต์ครั้งหน้า
โอเค แล้วเจอกันใหม่ในชี้ดาบพอดแคสต์ครั้งหน้าค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ